ยังไม่เคยเห็นเลยซิเนี่ยอ้ไี่เขินไม่เขินอ๋อแย่าอนลาสวัสดีครับเฟิร์นน้ำิลานะคะสวัสดีพลรพัฒน์ครับค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร e a c t นะคะตอน2เราถ่ายกันไปนานมากแล้วเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยเนาะยังไม่เคยดูเลยนี่ครั้งแรกเลยนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมา react ไปพร้อมๆกัน,กนออว่า <ละ S 2> มันจะเป็นยังไ,ไงกดเลยครับเอาเลยนะคะอุ้ยอกานี่สักที่เ้าทาสีใช<ม>่ไหมหลงหลงหลงอุ้ยายแล้วโอโ้โ,อโหโอ้โหโอ้โห นี่ไปเรียนบู๊สกันไนมาเนี่ยเก่งมากเก่งเนื้อโอ้โหทำผมเขาสวยมากเลยเนี่ย่ะสีผมสวยเนี่ยใครทำผมเองคุน ไม่เห็นโหดเลยนะโหดอะโหดอเราผลังโหดมากหลังโหดุ้่ถ่ายกันนานมากที่เห็นเอเชียมคมนะพี่เชือบาดมือครับเชือจริงๆเชือบบาเชือหนามาอแ่นตเลนะหนาแอค อคคขบุณบชิตินุชเขาก็ประทับใจนะรถปกป้องนะโอ้โหอาบน้ำไปนึ่งยังไม่เคยเห็นเลยทีนี้เขนินวะโอ้โหโอ้โหน้ำโคตรเย็นที่เห็นนี่คือเปิดแอร์ด้วยนะคุณดีอยู่นะปั้นมานานแล้วคุณนี่นี่ทุรนด่วนเหรอคะไม่ด่วนหรอกครับยังมีเวลากินบะหมีม่กุณทัน นี่ตอนเล่นซีนเนี่ยอยากจะบอกว่าเพลงยังไม่มีเลยหมายถึงว่าเรารู้แค่ว่าเพลงอ่ะชื่อว่าเวลาแต่ว่าเนื้อเพลงก็ยังไม่มาแล้วก็รู้แค่ว่าจะเป็นพี่ป๊อปเนี่ยมาร้องให้เรา,ซ,าซึ่งจินตนาการล้วนๆจินตนาการล้วนๆเลย <Eso> <S 2> <S 2> คุณยิ้มอะไรอ่ะไม่เป็นน่ารักดีเมื่อเคยดูไงแค่ครั้งแรกเหมือนกันอะ่ะชื่อเพลงอะไรคุณ เวลาค่ะชื่อเหมือนผมเลยทามภาษาอังกฤษก็แปลว่าเวลาผมไม่เยยมเก่งก็เลยตามไม่ค่อยทันอืาฟังได้ค่ะเฟล็กี้มาสี่จุดห้าอยากใช้ได้ฉันเป็นดีเจคลื่นที่เพลงนี้ชื่อว่าเวลาร้องโดยศิลปินป๊อปปองกูลค่ะ ทไอะ้นเอละเดี๋ยวจะเป็นเพลงของเราดีครับเดี๋จะเป็นเพลงของเราดีครับเดี๋จะเป็นเพลงของเราดีครับอู้วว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 เววววว หลายเจอท่านี้เข้าไปเอาไว้ใช้ได้นะคะท่านพิจิตใจนะคะท่านเนี้ยมันต้องมันว่าซีนเนี้ยคนน่าจะรีเลทได้เยอะคนเชื่อว่าแบบคู่รักหลายๆคู่อ่ะก็มักจะมีเพลงแบบเขาเรียกว่าประจําคู่หรือเนาะในมาม่าใส่ลงไปค่ะเนี้ยะ สับไม่หยุดเลยสับเงี้ยยื้อไม่หยุดน่ารหมดแล้วเหรอหมดแล้วยัดูยังดูอีกไม่ดูดูไม่น่ารอดหรอไม่มีให้ดูแล้วหรอเฮ้ยสนุกอะสนุกอะเฮ้ยสนุกจริงฝากด้วยนะคะกับตอนที่3ในเวลาการบันเทินะคะตอนนี้เรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะทำให้หลายคนน่าจะเห็นแล้วว่า สองคนนี้เจอจุดเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะคะแล้วจุดเปลี่ยนนี้ก็จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั้งคู่ไปเลยเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะคะเอาใจช่วยตรีนุเป็นพิเศษก็ได้นะคะเตรียมพิชชูไว้แล้วกันนะครับคน<อ>ที่กำลังจะดูตอน3ยิ่งเปิดม,มาตอน3จะทําให้คุณสงสารตัวละครชื่อถามไม่ใช่ตรีนุดครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับรับรองว่าสนุกมากแน่ๆแ,แล้วรับรองว่าทุกคนจะ อยากรู้และก็อยากติดตามว่าตัวละครเนี่ยมันจะไปทำอะไรกันต่อก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจร้วใจช่วยพวกเราด้วยนะครับในละครเวลากำเทพครับ